สวัสดีครับนะวันนี้เรามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีทื่สวนมะม่วงของพี่น้อยและพี่บุญส่งนะครับมะม่วงพันอะไรและใช้สมดงยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวมาถามพี่บุญส่งเลยละกันนะครับนี่คือกระทรวงการคลังที่ที่เราเก็บได้เยอะเลยนะครับสวัสดีครับพี่พบุญส่งครับสวัสดีครับพี่บุญส่งครับแนะนําตัวเองนิดนึงชื่ออะไรครับชื่อบุญส่งหวังหิ่งครับที่นี่อยู่ที่จังหวัดอะไรนะอันนี้อยู่อำเภอสามชุ<า>กสามชุกเหรออ๋อไม่ใช่สี่ประยานสามชุจกจังหวัด สุพรรณบุรีเนาะครับเอาพี่น้อยโทษครับพี่ผู้ส่งครับอันนี้คือมะม่วงพันอะไรเนี่ยอันนี้น้ำดอกไม้สีทองน้ำม้ากันสีทองครับแล้วใช้สมแดงไหมใช้ใช้มานานหรือยังใช้มาสองปีแล้วครับก่อนใช้กับหลังใช้แตกต่างกันเยังบ้างสองปีที่เราคบกันแล้วพี่เราคบกันใครใครใครทางโน้นหลบกล้องครับนะเราคบกันสองปีแล้วเราคบกันสองปีแล้วครับครับพี่ผู้ส่งที่ใช้สมแดงแล้วเป็นไงเป็นไงบ้าง ก็ดกดกขึ้นนะก็แล้วเวลาแก่แล้วเวลาเขาผบ่มเขาบอกว่าแม่ค้าเขาบอกว่ามันไม่เน่าอะไรอย่างหนึ่งแล้วก็ช่วงต้นก็สมบูรณ์ต้นเที่ยวอุ้มครับครับทั้งหมดกี่ไร่ครับที่ที่ทำทั้งหมดแค่ต้นนสิบกว่าไร่สามสิบกว่าไร่นะมีกุหลาบด้วยใช่ไหมครับกุหลาบก็มีด้วยครับทีนี้ พอดูนิดนึงเนาะว่าใช้แล้วมันเป็นยังไงบ้างครับพี่ผุ้ส่งเนี่ยตรงเนี้ยอันนี้ใช้มะม่วงนี่ใช้สมแดงหมดเนาะอ่า่ใช่ครับแล้วควิกเราไปไหนเนี่ยพี่วดีควิกเราอยู่ไหนโอ้โหอีู่ว่าพี่พี่ข้าวลมคพื่อลดแดดเยี่ยมเลยครับนี่ที่ผุ้ส่งใช้เนี่ยนะมีมีสองตัวนี้ใช่ไหมควิคกับอะมิโนอ๋อครับก็ใช้ช่วงช่วงไม่เกินกับครับกี่วันที่ทางอะ ก็เขาก็บางทีก็สิบวันแล้วแต่สิบวันบางทีก็ไม่ขึ้นข้าเพียมันลงอะไรพวกาไม่ขึ้แต่ต้มแต่เขามันเขาก็ไม่ได้ใส่ทุกมวดอต่เป็นช่วงๆอ๋อเป็นช่วงๆเนาะครับก่อนก่อนใช้กับหลังใช้แตกต่างเยอะไหมพี่ประสงครับเท่าที่ดูก็พี่ก็ดีขึ้นอีอยูที่มันที่เป็นนั้นๆก็จะเกลี้ยงเกลี้ยงขึ้นใช่ไหมจะเกลี้ยงอ๋อครับจะไม่เป็นคราบอืมครับแล้วเรืที่ใช้นี้ใช้ยังไงพอจําอัตราการใช้ได้ไหม เขาผมน้ำไอ้สองร้อยลิตรสอง้อลิตรครับสองร้อยลิตรนี่ก็จะลอยฝ้าหนึ่งนะฝ้าหนึ่งอ๋อไปขึดฝ้าหนึ่งแ้วก้ามีโนโลแล้วครับมี่ใข นนครับอ่อคืนนี้กระทรวงการทางนะกระทรวงแรงงานนะพี่น้อยกาลังฉีดอยู่ฝั่งโน้นนะครับที่เราไปมาเมื่อสักรู่นี้ครับแล้วหน้าที่แล้วเห็นว่าเก็บได้บอกบอกได้ไหมครับว่าได้มากน้อยขนาดไหนจะน่าจะล้านขึ้นเลยล้านขึ้นโอ้โหเยี่ยมเลยได้ล้านขึ้นเลยนะครับเน่มามั่วครับแล้วใช้มาทั้งหมดกี่ปีล้ะการเริ่มใช้มาก็สองปีสองปีแล้วเนาะ อ๋สองปีกว่าแล้วเยี่ยมเลยครับถ้าจะให้ถามความถามส่วนตัวเนี่ยความประทับใจพี่มุ่ส่งเนี่ยกับสมแดงประทับใจแค่ไหนประทับใจอะไรบ้างครับก็ก็ชีดแล้วก็ไม่พูดไม่เก่งไะเก็บเงินแล้วเป็นล้านเลยครับเนาะเอาสมแดงดีไหมดี ยกโม้ให้ได้ไหมได้จะใช้ตลอดอยู่เออฉันใช้ตลอดอยู่ครับนะเ <Wow! S 1> นาะขอกกบคุณข้อมูลดีนะครับ